5 เรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับโครงการ Easy E-Receipt ใครกำลังเตรียมช้อปปิ้งเพื่อลดหย่อนภาษีต้องดูคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปดูสาระดีๆ ขอคนละหนึ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ข้อแรกคือใบเสร็จใบกำกับภาษีเอามาสแกนเป็นไฟล์ PDF ก็เป็น e-receipt สามารถใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ผิดนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยจะต้องเป็นร้านค้าที่ได้รับการอนุมัติจากกรมสรรพากรก่อน ไม่ว่าจะเป็น e-Tax Invoice and e-receipt หรือว่าเป็น e-Tax Invoice by email ค่ะสำหรับร้านค้าไหนเนี่ยที่ออกใบเสร็จใบกำกับภาษีแบบกระดาษมา แล้วเอามาสแกนเป็นไฟล์ PDF แบบนี้ ไม่สามารถเอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ข้อที่ 2 ลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท แสดงว่าได้รับเงินคืนภาษีสูงสุด 50,000 บาท ผิดนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยตัวยอดใช้จ่ายในโครงการ Easy E-Receipt ตัวนี้จะเป็นยอดที่ใช้ในการลดหย่อนภาษีค่ะ โดยลดจากรายได้ทั้งปีของคนที่มีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ การได้รับเงินคืนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ฐานภาษีของแต่ละคนค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเกิดว่าฐานภาษีอยู่ที่ 5%เนี่ย ใช้สิทธิ์สูงสุดในโครงการนี้เลย ก็จะได้รับเงินคืนอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าฐานภาษีอยู่ที่ 20%ใช้สิทธิ์โครงการนี้เต็มสิทธิ์ 50,000 บาท จะได้รับเงินภาษีคืนสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะ ข้อที่ 3 ร้านค้าที่จด Vat แต่ไม่มีชื่อในระบบ e-Tax Invoice และ e-Receipt แบบนี้ไม่สามารถเอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ข้อนี้ไม่ถูกต้องซะทีเดียวค่ะ แนะนำว่าให้ลองไปเช็คชื่อใน e-Tax Invoice by Email ดูค่ะ ซึ่งมักจะเป็นร้านค้าเล็กๆ ถ้าเช็คที่ 2 ระบบนี้แล้วไม่เจอชื่อร้านค้าเนี่ย ก็แสดงว่าไม่สามารถเอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีในโครงการนี้ได้ค่ะ ข้อที่ 4 ซื้อสินค้าและบริการอะไรก็ได้ในวันที่ 1 มกราคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ผิดนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยมีสินค้าบางรายการที่ไม่สามารถนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีในโครงการนี้ได้ค่ะ ซึ่งสินค้าเหล่านั้นก็ได้แก่ สุราเบียร์ไวน์ยาสูบ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ เรือ น้ำมันและก๊าซ ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต และค่าเบี้ยประกันวินาศภัยค่ะ ข้อที่ 5 ยอดใช้จ่ายปีนี้สามารถนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีปี 2567 ได้เลย ผิดนะคะ จริงๆ แล้วรายการใช้จ่ายของโครงการนี้ค่ะ จะนำไปเป็นยอดในการลดหย่อนภาษีเงินได้ปี 2568 ค่ะ ใครไปใช้สิทธิ์ร้านค้าไหนกันมาแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆในคลิปหน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด save และแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยค่ะ